ณวัฒน์แฉเดือด ND เมียนมากระชากมงกุฎกลางเวที เผยเบื้องลึกพฤติกรรมแย่ เตือนแรงพร้อมแจ้งความหากไม่มีหลักฐานการจ่ายเงิน สองจุดห้า หมื่นเหรียญ ท่ามกลางความสง่างามและเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม ของการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อ National Director ND เมียนมา ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนนางงามจากประเทศเมียนมา ได้ก่อเหตุสะเทือนวงการนางงาม ด้วยการกระชากมงกุฎและสายสะพายจากศีรษะของแทซูเยี่ยนหรือแต่แต่ มิสแกรนด์เมียนมาผู้คว้าตำแหน่งรองอันดับสอง ก่อนอุ้มนางงามสาวเดินออกจากเวทีอย่างดื้อดึง ท่ามกลางสายตาของผู้เข้าชมและแฟนนางงามทั่วโลกที่ตื่นตะลึง และเต็มไปด้วยคำถามถึงเหตุผลเบื้องหลังการกระทำครั้งนี้ หลังเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกนางงามได้ไม่นาน ณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน ติ๊กต็อก เพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเล่าถึงความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงและปัญหาที่เกิดขึ้นกับ ND เมียนมา ซึ่งเป็นปัญหาสะสมมาอย่างยาวนาน แม้ว่าทางมิสแกรนด์จะมอบโอกาสและให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในทุกๆปี แต่ ND เมียนมากลับมีปัญหาด้านการบริหารจัดการและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยู่เสมอ จนเกิดเป็นเหตุการณ์กระชากมงกลางเวทีครั้งนี้ ณวัฒน์กล่าวว่า เขารู้สึกเห็นใจแต่แต่อย่างยิ่ง เนื่องจากนางงามสาวที่อายุเพียง สิบแปด ปี ถูกกดดันและอาจถูกบีบบังคับโดยผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งก็คือ ND ที่ควบคุมแทบทุกย่างก้าวของเธอ และยังมีพฤติกรรมที่ส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อตัวนางงาม เช่นกรณีความขัดแย้งระหว่าง ND เมียนมา และนีนีนางงามเมียนมาที่ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งในปีก่อน ซึ่งเกิดความบาดหมางอย่างรุนแรงจนไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ เนื่องจาก ND มีพฤติกรรมบังคับและกดดันนางงาม ให้ปฏิบัติตามคำสั่งในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนและความปลอดภัยของนางงาม ซึ่งณวัฒน์มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และไม่ควรเกิดขึ้นในวงการประกวด ผมสงสารแต่แต่ เพราะผมมั่นใจว่าน้องไม่ได้ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่เนื่องจากเธออยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบและไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ที่มีอิทธิพล ซึ่งทำให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระ ณวัฒน์กล่าว นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีแล้ว ณวัฒน์ยังเปิดเผยถึงปัญหาที่สะสมมานานเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสด้านการเงินของ ND เมียนมา โดยเฉพาะกรณีของคุณเทเรซาหนึ่งในบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการประกวด ที่ได้เรียกร้องให้ ND จ่ายเงินค่าเจ้าภาพในครั้งที่สาม ซึ่งมีกำหนดการจ่ายเงินแล้ว แต่กลับถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด ณวัฒน์จึงตัดสินใจเปลี่ยนประเทศเจ้าภาพเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่อาจส่งผลกระทบต่อการประกวด ณวัฒน์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า การเร่งการจ่ายเงินนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของเวทีมิสแกรนด์เท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจในตัว ND เมียนมาจากหลายฝ่ายอีกด้วย นอกจากนี้เขายังยืนยันว่าหลังการตรวจสอบพบว่าเงินส่วนหนึ่ง ที่ ND จ่ายนั้นมาจากการกู้ยืมจากบุคคลอื่น รวมถึงยืมจากชาวไทยที่ณวัฒน์รู้จักด้วย อีกทั้ง ณวัฒน์ยังขู่ว่าหาก ND เมียนมาไม่สามารถแสดงหลักฐานการชำระเงิน สองจุดห้า หมื่นเหรียญ ประมาณ แปดแสน บาทได้ จะดำเนินการแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาททันที โดยกล่าวว่า หากไม่มีหลักฐานชัดเจน ผมจะแจ้งจับทันที เขายังเปิดเผยอีกว่าเรื่องเงินจำนวน สองจุดห้า หมื่นเหรียญ นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในปัญหาหลายด้านที่สะสมมานาน และยังคงมีพฤติกรรมอีกมากที่ยังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งรวมถึงการข่มขู่และบีบบังคับนางงาม ให้กระทำตามความต้องการของ ND จนเกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแก่ทั้งวงการและตัวนางงามเอง ผมไม่ได้ดูถูกเงินจำนวนนี้ แต่ความโปร่งใสเป็นเรื่องสำคัญ ผมอยากให้ทุกคนรับรู้ถึงพฤติกรรมของ ND ที่ทำให้วงการนางงามเกิดปัญหาอยู่ตลอด ณวัฒน์ย้ำ ณวัฒน์ยังได้กล่าวถึงปัญหาของ ND ที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและมีทรัพย์สินหลายแห่ง เช่นคอนโดมิเนียมย่านสีลม ซึ่งเขามองว่า ND ใช้ความสะดวกในการเดินทาง และการควบคุมนางงามเพื่อปฏิบัติการที่ไม่โปร่งใส เขายังกล่าวถึงการที่ตนอยากติดต่อกับแต่แต่ เพื่อให้ความช่วยเหลือในการออกจากสถานการณ์นี้ แต่กลับพบว่านางงามถูกควบคุมอย่างใกล้ชิดจนไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างอิสระ เขาหวังว่าข้อมูลที่ตนเปิดเผยจะทำให้สังคมตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ และร่วมกันปกป้องนางงามให้ปลอดภัยจากอิทธิพลที่ไม่ดี ผมอยากให้น้องๆ ทุกคนโดยเฉพาะนางงามรู้สึกปลอดภัยในการทำงาน อยากให้สังคมรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง ND คนนี้คือปัญหาของวงการ และไม่ควรปล่อยให้คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มีอำนาจในการควบคุมนางงามอีกต่อไป ณวัฒน์ทิ้งท้าย การไลฟ์สดของณวัฒน์กลายเป็นกระแสไวรัลบนโซเชียลมีเดียทันที มีแฟนๆนางงามและชาวเน็ตจำนวนมาก แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อนางงามที่อาจตกเป็นเหยื่อจากอิทธิพลของ ND เมียนมา และเรียกร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างละเอียด เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในวงการประกวด และสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เข้าร่วมประกวดในอนาคต ในขณะที่ผู้สนับสนุนหลายฝ่ายย้ำว่าการกระทำเช่นนี้ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเวทีการประกวดที่ควรมีความโปร่งใสและความยุติธรรม และเป็นการทำร้ายจิตใจของนางงามที่เข้ามาร่วมประกวดเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ และมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองในเวทีระดับนานาชาติ เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นข้อเตือนใจให้ทุกฝ่ายในวงการนางงามทั่วโลก หันมาให้ความสำคัญกับความปลอดภัย สิทธิมนุษยชนและการรักษาภาพลักษณ์ที่ดี โดยเฉพาะความโปร่งใสที่จำเป็นในทุกขั้นตอนของการจัดประกวด หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นแรงกระตุ้นให้ทุกฝ่ายพิจารณาและตรวจสอบอย่างจริงจัง เพื่อลดปัญหาความไม่โปร่งใสและปกป้องนางงาม จากการถูกกดดันหรือควบคุมอย่างไม่เหมาะสม